สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีเหรียญกระสาบเก่า มาแนะนำครับ เหรียญที่เห็นอยู่นี้เป็นเหรียญกระสาบสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ เป็นเหรียญดีบุกโสรสน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ เป็นพานเก้าจักรเนี่ย อันนี้พานเก้า อันนี้จักรนะครับ เนี่ยด้านบนมี สิบหก อันเฟื้อง ด้านล่างมีตัวหนังสือ ภาษาจีนนะครับนะฮะ แล้วก็มี ตัวหนังสือภาษาอังกฤษตัว F นะครับ เนี่ยฮะ เป็นเนื้อดีบุกนะครับ หายาก นะครับ ผมก็เพิ่งผ่านมือเหรียญเดียวเนี่ยแหละครับ ตามข้อมูลก็ สร้างเมื่อ ออกใช้เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ ถึงปัจจุบันก็ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปีนะครับ โดยประมาณ นะครับ เหรียญหายาก สภาพสวยๆ อันเป็นหมื่นนะครับ พวกนี้ นะฮะ สวยดี ท่านใดสนใจก็แอดไลน์เบอร์โทรตามที่ขึ้นหน้าจอ หรือดูตามคำอธิบายฮะ ติดต่อได้หลายช่องทาง ขอรูปชัดๆ ขอเอกสารเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจได้เลยนะครับ นะฮะ ขอบคุณมากครับ